สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการใช้สื่อค่ะ ที่มีชื่อว่าบวกเลขสนุกนับเลขสบายค่ะ สื่อชิ้นนี้นะคะเป็นสื่อที่เหมาะสำหรับเด็กช่วงอายุ สี่ถึงหก ปีค่ะ โดยวัตถุประสงค์ของสื่อชิ้นนี้นะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง เพื่อให้เด็กนะคะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการนับเลขแล้วก็การบวกเลขค่ะ สอง เพื่อให้เด็กนะคะได้ฝึกนับเลขแล้วก็บวกเลขค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตการใช้สื่อค่ะ ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะคะ เราจะมาฝึกนับเลขก่อนนะคะ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งถึงยี่สิบ เรามาเริ่มนับกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็หยิบฝาขวดที่อยู่ในกล่องนะคะ กล่องนี้มาแล้วเอามาหมุนนะคะ ให้ตรงกับช่องที่มีจำนวนเท่ากับตัวเลขเลยนะคะ อันนี้หมายเลขอะไรคะ
สิบแปดค่ะ
สิบแปด แล้วจะไปหมุนตรงไหนดีเอ่ย
โดนัทสิบแปดชิ้นค่ะ
นี่ค่ะ แล้วก็จะมาหมุนตรงโดนัทสิบแปดชิ้นนะคะ อ้าว ต่อไปหมายเลขอะไรเอ่ย
สี่ค่ะ
ต่อไปสี่ เราก็จะมานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็หมุนตรงนี้เลยนะคะ เราจะให้เด็กๆนะคะ นับเองหรือว่าครูจะช่วยสอนก็ได้ค่ะ หากเด็กยังอายุน้อยนะคะ เราก็จะช่วยช่วยช่วยดูแล้วก็ช่วยสอนเด็กนะคะ อันนี้หมายเลขอะไรเอ่ย
สองค่ะ
หมายเลขสอง หมุนที่ช่องอะไรนะ
กระต่ายน้อยค่ะ
กระต่ายหนึ่ง สอง กระต่ายสองตัว อันนี้หมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลขสิบสี่ สิบสี่อยู่ในหน้าใช่อันนี้ไหมเอ่ย เรามาลองนับกันดูนะคะ ว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ใช่แล้ว ต่อไปหมายเลขสิบเจ็ด สิบเจ็ด อยู่บนสิบแปดนะคะ แล้วก็หมุนไปที่ ปึ๊บ นี่แล้วก็จะหมุนนะคะ ไปเรื่อยๆจนให้ครบทั้งกระดานนะคะ ปึ๊บ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบสอง สิบสอง ก็จะอยู่ที่ตัวนี้ ถ้าเด็กๆไม่มั่นใจเด็กๆก็สามารถนับแล้วก็ใส่ตัวเลขได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปหมายเลขสิบสาม ต่อไปหมายเลขหก หมายเลขหกอยู่ตรงไหน ใช่นี้ไหมคะ เรามาลองนับกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใช่แล้ว แล้วก็หมุนไปที่ปึ๊บ ไปหมายเลขสิบเอ็ด สิบเก้าแสดงว่าเกือบสุดท้ายแล้ว นี่นะคะ ยี่สิบคือเลขสุดท้ายของ กระดานนี้นะคะ หมายเลขสิบ ใช่ลูกพีชไหมนะเรามานับกันนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ใช่แล้วถูกต้อง หมายเลขห้า ปึ๊บ ต่อไปหมายเลขเจ็ด หมายเลขเก้า หมายเลขแปด และหมายเลขสามนั่นเองค่ะ ก็จบ โอ้ยังไม่หมด เหลือตัวสุดท้าย นี่คือตัวอะไรคะ ตัวเลขอะไร
สิบหกค่ะ
สิบหก เราจะไปใส่ตรงไหนคะ
ไอติมค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ เสร็จแล้ว เราก็จะได้ฝึกการนับเลขนะคะ ตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบเลยนะคะ แล้วก็เด็กๆก็จะได้รู้จักทั้งตัวเลข แล้วก็ได้รู้จักการนับ สิ่งของทีละอย่างนะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีสื่ออีกชิ้นหนึ่งที่จะพามาให้เด็กๆเล่นกันนะคะ เป็นการฝึกการบวกค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกการคิดเลขบวกนะคะ ให้กับเด็กๆ เด็กๆอยากเล่นกระดานอันไหนคะ สีอะไรคะ
สีฟ้าค่ะ
เราจะมาเล่นกระดานสีฟ้ากันนะคะ อันนี้สัญลักษณ์อะไรคะ
บวกค่ะ
บวกบวกนะคะ เป็นการนำสิ่งเนี่ยมารวมกัน เรามานับเลยว่าช่องแรกมีกี่ตัว หนึ่ง สอง มีสองตัวเราต้องใส่หมายเลขอะไรคะ
สองค่ะ
สองใช่ไหม เราก็ใส่หมายเลขสองไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ปึ๊บ ต่อไปเรามานับกันเลย บวกข้อต่อไปเป็น
หนึ่ง สอง สาม สี่
หมายเลขสี่ ของเรานะคะ ปึ๊บ เราก็หมุนหมายเลขสี่ไปเลย ข้อต่อไปเรามานับกันเลยนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
ข้อต่อไปเลยค่ะ หนึ่
ง สอง สาม สี่ ห้า
ห้าเหมือนกัน ต่อไป เรามานับกันเลยนะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
เราจะใส่หมายเลขอะไรคะ
หกค่ะ
โอเคเก่งมากเลย เก่งมากๆเลยค่ะ ปรบมือให้หน่อย ค่ะ และประโยชน์ของสื่อชิ้นนี้นะคะ นั่นก็คือเด็กนะคะสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับการนับเลขและการบวกเลขได้ค่ะ แล้วก็เด็กนะคะสามารถนับและบวกเลขได้ค่ะ ซึ่งเป็นการพัฒนาด้านการคิดให้กับเด็กด้วยค่ะ สำหรับข้อควรระวังในการใช้สื่อนะคะ นั่นก็คือ ครูและผู้ปกครองนะคะ ควรระมัดระวังไม่ให้เด็กนะคะนำฝาเข้าปากค่ะ ส่วนวิธีการเก็บรักษานะคะ ก็ง่ายมากเลยค่ะ ก็คือไม่เก็บ ไว้ใกล้เปลวไฟหรือว่าน้ำนั่นเองค่ะ ก็จะทำให้สื่อชิ้นนี้นะคะ มีอายุการใช้งานที่นานค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการสาธิตวิธีการใช้สื่อค่ะ ดิฉันนางสาวอทิติญาฟักเงิน รหัส หก สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง เก้า นักศึกษาชั้นปีที่สองหมู่หนึ่ง ขอขอบคุณค่ะ